สวัสดีค่ะ มื้อนี้สาวจันสิพาพี่น้องมา ถนอมเห็ดไว้กินยามมันเบิดเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือเห็ดโปะนะคะ เห็ดโปะหรือว่าเห็ดโคนนี่แหละค่ะก็จันสีอันขูดตีนมันก่อนพี่น้อง ขูดตีนแล้วก็ไปล้าง แล้วก็ค่อยไป เอ้อนั่นนะจ๊ะ เอ้อก็คือเอาใส่หม้อนะคะ แล้วก็ต้มนั่นแหละค่ะให้น้ำมันออกมาให้มันสุกนะพี่น้องแล้วก็ปรุงให้มันเย็นแล้วก็จักมาอัน ให้ใส่ถุงไว้เนาะวันนี้สาวจันก็จัดเบาๆห้ากิโลนะคะ สาวจันก็ได้รวมกันก็หลายกิโลแล้วล่ะจ้าเป็นสิบกว่าโลแล้วล่ะจ้ะเห็ดมันหลายนะพี่น้องช่วงนี้เนาะเราต้องถนอมไว้กิน ขูดนะคะขูดตีนเห็ดก็แค่แบบนี้นะคะ ขูดนำกันพี่น้อง เดี๋ยวสจันขูดแล้วจังมาเบิ่งเองเนาะ เห็ดออนไลน์จ้ะเป็น นี่เด้อจ้ะพี่น้อง เห็ดที่สจันพูดกันแล้วล่ะค่ะ บัดนี้สจันก็สิเอามาเสิร์ฟน้ำเปล่าก่อนเนาะล้างน้ำเปล่าเอาก่อนจะล้างขี้ดินเนาะ บัดนั้นก็จังเอามาเสิร์ฟน้ำเกลือนะคะจันก็ใส่เกลือลงเนาะ สีลายนะพี่น้อง ใส่เกลือ เพื่อขี้ดินมันหลุดไหวเนาะ เห็ดลงมาล้างนี่ก่อนนะคะ คือเอามาผ่านน้ำเปล่าก่อนนะพี่น้อง ผ่านน้ำหนึ่ง เพื่อขี้ดินมันหลุดออกสักก่อนจักน้อย ยังเอาไปลงน้ำเกลือนะนะจ๊ะ น้ำเกลือมันจังไม่สกปรกพิลึกเนาะเอามาแช่ไว้ในน้ำเกลือนี่จัก ห้านาทีนะคะ ดอกน้อยๆมันเนี่ยนะจ๊ะพี่น้องมันจะเป็นร่องๆนะคะนี่ เราก็คัดคัดเอาตามร่องมัน ดอกที่มันตุมๆในร่องมันจะแข็ง
ดอกที่มันน้อยๆเป็นร่องแบบนี้นะ เก็บขูดๆเอาก็ได้
Two hours later.
ห้ากิโลนะคะ ล้างน้ำสุดท้ายสาวเซอร์อัน ตะแกรงไว้ค่ะเขาจะเสียเอาผ้าสีมาเซอร์ไว้เนาะ มันเสด็จน้ำนะนะจ๊ะจังไปอ้อ ไปเดี๋ยวไปเบิ่งขั้นตอนการอ้อกันดีกว่าจ้า สาวจันกระดังไฟก่อนเด้อจ้า ดังเตาถ่านนี่แหละจ้าเตาแก๊สยันมันไหม แล้วก็เยอะได้พี่น้องปะเนี่ย เอาเห็ดที่ล้างนะคะ ใส่หม้อเลยค่ะ สจันน่าจะได้ทำสองครั้งนะคะ บ่ต้องใส่น้ำใส่หยังนะจ๊ะ ไปตั้งไฟจ้ะ ค้างไว้นั่นแหละจ้ะ จากหน่อยน้ำเห็ดสิออกมานี่จ้ะ น้ำท่วมเลยจ้ะ ปิดไว้จ้ะ ปิดฝาไว้ก็ได้ค่ะ ปิดฝาไว้ก่อน คนก็ได้มีคนก็ได้จ้ะ เพราะว่าน้ำมันออกมาเรื่อยๆเนาะ น้ำในเห็ดนี่นะคะออกมา เห็นบอกค่ะผดบอกๆน้ำเห็ดมันผด อันนี้คือน่าจะได้แล้วนะคะ สุกแล้วค่ะ น้ำเห็ดก็ออกแล้วพี่น้องอันนี้สจันยกลงมาแล้วนะคะ น้ำมันก็มีอยู่นะจ๊ะเนาะ แต่เวลามันเย็นในน้ำนี่มันจะซึมเข้าเห็ดคือเก่านะจ๊ะ พอมันเย็นเราก็มาตักเสิร์ฟถุงเนาะค่ะ ถุงใส่ค่ะเนี่ย เห็ดนะคะ
แม่ซื้อถุงมามันอยากหน่อยบ่เป็น
พอดีแหละนี่นะจ๊ะพี่น้อง
ใส่ให้กินแบบถุงใหญ่แบบจักแม่ใด
เออสำนี้แหละแบบตักไว้ห่อกิน แต่ละเธอเนี่ยนะจ๊ะ ทีละถุงเนาะเอาไว้แกงไว้ก็นะคะ
เออแกงเทละถุงละถุง
เสร็จแล้วนะคะ
บ่แล้วเด้
เห็นไหมจ้าพี่น้องจ๊ะ เวลาเขาหายสะทุงเนี่ยมันกะน้ำหมดพอดีนะคะ พี่น้องจ๊ะ คือน้ำหนัวมันอยู่ค่ะนี่แหละจ้า ความหวานมันยังเหลือนะคะถ้าเห็ดแบบนี้ก็สิเอาเห็ดที่สะจันแพ็คไว้แล้วนะจ๊ะ เอามายัดไว้ในตู้เย็นเนาะค่ะเนาะ เอาไว้กินเวลาพุละจ้ะ ยามเห็ดมืดพุละจ้ะ เอาไว้กินนะคะ เป็นการถนอมอาหาร โอเคค่ะ